เจอกับหนุ่มตีแดนมังกร sany หนึ่งสามห้า C ชมกันคลิปที่สองนะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝั่งนี้ก็ย้อนแสงหน่อยนึงนะครับผม เจอกับเดก้าสองร้อยสี่สิบไม่รู้สองร้อยสี่สิบจริงหรือเปล่านะครับ ทีมงานไร่รุ่งเจริญเฮงเฮง ทางเหนือๆครับพี่น้อง sany หนึ่งสามห้าครับผม เจอกับจานเป้ครับผมครับมานี่ครับผม ทีมงานน้องไม้ครับผม แกรถมากเหมือนเศร้านะครับผม โอ้รถเดรถมาดีเลยครับผมรถคันนี้ซื้อมา เกาไทยนะครับ การว่างมุ่งกี่กับท่านไหน ท่านไหนโอเคไปไหนครับผม เออมีอึกมีอึกครับผม โหลดหน่อยนึงครับผมสงสัยลิงท่านไหนเต็ม ครับเจ้าของหน้าก็ตรงไหนมาเช็คตลอดเลยครับผมเจ้าของหน้ายันยันหน้าว่าเสมอครับ โอ้จะจีผักเลยนะพี่น้อง ช่องกับช่องไม้ครับมือมือไม้ครับไม่โค้กับไม่โค้ไม้ครับผม ไม่โค้อายุบ้านนะครับเพิ่งออกมาได้ มาท่านถึงสามชั่วโมงเลยครับลงรถได้มาเฮ็ดงานเลยครับผม โอ้ มีจังหวะโหลดครับผม ท่านคล่องมาเลยครับผม ไปไปไป โอ้ช่วงล่างนี่เปี้ยเลยครับผม ท่านในคลองท่านในคลองยืนรถท่านในคลอง หกล้อว่ารัวจะขอทางไหนครับตอนนี้
เอาตักมาที่มันติดของไว้ที่ได้นะเรียน
หกล้อจะเอาเอาไงดีสัก
โอ้ป่า เอาไปเรื่อย
ระวังถ่ายนะครับผมเก่งไปเก่งมากเลย น้ำมันเบิดบ่ อะ น้ำมันเบิดบ่ขึ้น อื้ออื้อแค่
รถโหลดอ่ะ